สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พลอยเกมเมอร์ Underscore Channel กันอีกแล้ว วันนี้มาพบกับฉันยันเดเระวันนี้ฉันจะมาฆ่าทุกคนที่แอบมากับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเช้า คู่แค้นของฉันยังไม่มา รุ่นพี่ ตอนเช้ารุ่นพี่จะมาก่อนเสมอ เดี๋ยวเราจะเตรียมมีดไอไว้ฆ่าไอ้คนนั้น แต่มีดมันอาจจะไม่มันอาจจะสบายไป ไม่อย่างนั้น ฉันขออันนี้แล้วกัน รุ่นพี่เข้าไปแล้ว ทุกๆวันรุ่นพี่จะมาทางนี้เพื่อมาหาฉัน แต่ไอ้ผู้หญิงคนนั้น มันแอบมีใจให้รุ่นพี่ จนรุ่นพี่แอบชอบมัน ตอนนี้คุณครูและเพื่อนๆก็ได้หลั่งไหลเข้ามาแล้ว ฉันจะรอมันอยู่ทางช้างเผือก โอเค เดี๋ยวเรารอให้มันมาแล้วกันนะ มันใกล้จะมาถึงแล้ว <laughs> มันไม่รู้มันต้องเจอชะตากรรมกับอะไร
Fire. Fire. All right. Fire. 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 Fire.
อะไรน่ะ พวกเธอเจอศพเหรอ ใครทำเหรอคะจ่า ไม่รู้สิ เห็นว่าเป็นผู้หญิงผมสีดำน่ะ ตอนนี้ฉันได้ลำเลียงพล พาผู้หญิงคนนั้นไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้นะ ผู้หญิงอยู่ผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้ รู้สึกว่าจะมีคนซ่อนศพ นี่ไอ้โง่ ศพมันอยู่นี่ เดี๋ยวฉันจะเอาทั้งสองคนไปอยู่ที่โก น่าสงสารไอ้ผมชมพูจังเลย แทนที่จะมันจะเล่า แต่มันดันมาช่วยเพื่อนมัน ไม่งั้นก็โดนเตะไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะ ไม่โดนก็ไม่เป็นไร ขอให้เธออยู่กับโกไปตลอดกาลแล้วกันล่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คลิปหน้าฉันจะลงอะไร เดี๋ยวฉันจะบอกทีนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย